โอ้เพื่อนๆแบบสุดยอดมากเสียงดังตึมๆเลยนะ ทั้งใหญ่ทั้งหนักทั้งใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งหนัก
ทั้งใหญ่ทั้งหนัก
ใหญ่ได้บ้านหลังใหญ่ได้รถคันใหญ่
ว้าวค่ะท่านผู้ใหญ่ ขายค่ะ20 บาท ทำบุญค่ะ พุงอยู่นะคะ
ตำบักหุ่งให้หัวหน้าได้เนี่ยเอา
แซ่บเลยไม่ไหวอ๋ออันนี้เพลี้ยสวัสดีค่ะโอ้กำลังใส่ข้าว ตักกล้วยนะ สักชิ้นหนึ่งแล้วก็ข้าวนี่แหละข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว
แจ่วพริกแจ่วพริกป่น
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ขอบคุณค่ะแจ่วพริกป่นใส่บีบมะนาว
ดอกมาเลยแม่ดอก
นี่ค่ะ
ดอกฝั่งนั้นค่ะ
นี่ก็กินได้ นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามางานบุญกฐินค่ะที่บ้านยางชุม
วิธีการงานนี้มีอะไรบ้าง
3
อันนี้นี่ไงวิธีงาน โอ้ตึงๆเลย
โอ้ปุ่นนะ
ตอนนี้พนักงานเจ้าของตำบลนะคะบ้านยางชุมตำบลโพนสูงนะคะ
นางเป่าอยู่ปุ่นพี่พร
โอ้เพื่อนๆ
ปุ่นพอดี
โอ้เพื่อนๆแบบสุดยอดมากเสียงดังตึมๆเลยนะวันนี้เรามางานบุญกฐินนะคะของบ้านยางชุมหมู่ที่5ใช่ไหม
หมู่ที่3
หมู่ที่3ตำบลโพนสูงขอไปหมู่ที่3ตำบลโพนสูง มาอันนี้เอาลงไหมคะ โอ้เสียงดังมาก นะคะ
เอาแล้วไม่เราไม่มีใครพูดนะ
ชาตินี้จะทั้งใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งหนักทั้งใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งหนัก หนักนี่ไม่ถึงกระเป๋าหนัก
ใช่ ใหญ่นี่คือได้ของใหญ่ได้บ้านหลังใหญ่ได้รถคันใหญ่
เอาสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี ไม่มี อาเขียนให้หนูด้วย นี่นะคะ80
แม่ดอกคุณนายของกำนัน
สวัสดีค่ะ อ๋อ
อันนี้คือดอกไม้
เหรอ
ดอกไม้
ติดเพื่ออะไรคะท่านผู้ใหญ่ ขายค่ะ20 บาท ทำบุญค่ะ20 บาท ค่ะ สวยมากเลย อันนี้
สวยไหม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ
เนี่ยนะคะเจ้าค่ะบุญนะอนุโมทนาสาธุสาธุ
บุญ นะคะให้ ใหญ่ๆนะคะ
ให้ใหญ่ๆนะคะกระเป๋าหนักๆทุกอย่างสิ่งใหญ่ๆหมด
ใช่ใช่ใหญ่
อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ใหญ่หมด
ใช่ ใช่ใหญ่ทุกอย่างอะ
แมทช์กับเสื้อมากเลยนะคะ ของหัวหน้าอุ๋ย สีชมพูสวยงามค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะให้อย่างกันเนาะให้อย่างกันเนาะโอ้กำลังสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า โอ้สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีอีกรอบหนึ่งโอ้ตำมังหุงอยู่นะคะ
ทำมาหุ้งให้หัวหน้าได้เนี่ยเอา
อ๋อแล้วก็มีก้อย
ลาบค่ะ
แซ่บเลยแม่โอ้นั่นน่ะมีคนกำลังใส่ข้าวอยู่นะ อันนี้ก็เผื่อมีคนกินสุกเนาะ อ๋อ อันนี้เพลี้ยสวัสดีค่ะ โอ้กำลังใส่ข้าว ข้าวเหนียวใหม่เลย แม่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเห็นอย่างกันเนาะ อ๋อข้าวต้มมัด เอาข้าวสารเลยแล้วก็ไปนึ่ง จนข้าวสุกเนาะ อันนี้กล้วยน้ำว้ามันมาค่ะ
กล้วยน้ำว้า พอข้าวต้มมัด
อ๋อเพื่อนนี่ ต้มเป็นแบบนี้ก็เลือกใบตองอันดับแรกเลือกใบตองก่อน จ้ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะนี่เขาหลังจากนั้นตัก
กล้วย ใส่
กล้วยนะ สักชิ้นหนึ่งแล้วก็ข้าวนี่แหละข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว
ใช่ ข้าวเหนียวนะคะ
จ้ะ
แม่ได้คลุกหยังอยู่ไหมคะแบบปรุงรส
บ่ได้คลุกบาดเทศต้มแล้วจังสิเอามาคลุกบักพร้าวกับน้ำตาล
อ๋อเป็น อ๋อแค่ต้มแล้ว อ๋อ
จ้า
เพิ่นจะมาปรุงทีหลังนะคะ ปกตินี่เราจะกินอะไรนะมันจะมีของหวานแล้วก็กินสดๆก็ได้อ๋อ
กินสดๆก็ได้กินอันต้ม ต้มแล้วก็มากินก็ได้บ่มักกินใส่บักพร้าวบ่มักใส่น้ำตาล
อ่า อ๋อโอเค แล้วหลังจากนี้ก็
เอาไม่ปอกกินโลดเอามาต้ม
เอาต่อ คือมีไข่ต้มนำคะเอาไว้กิน
เพิ่นเอามาให้
อ๋ออีกอันนึงก็มัดประกบกันแล้วก็มัดคู่
จ้า จ้า มันเป็นคู่
แม่แล้วใช้เวลาการนึ่งนานจักนาทีคะอันนี้น่ะ
เอ้าโดนเด้เป็นชั่วโมง
โอ้เป็นชั่วโมงกว่า นึ่งก็
โดนอยู่
ทำได้หลายแล้ว นี่นะฝั่งนี้ของคุณแม่นะก็หลายร้อยอันแล้วนะคะนี่เพิ่นเสื่องไว้อยู่ข้างหลังโอ้เยอะมากเลย นี่เป็นไง ไหนนะท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วยท่านกำนันโอ้ นี่นะ
ไปซื้อ
นี่นะเพื่อนๆ
ลาบ
อดิบอดิบ โอ้ขอบคุณค่ะนี่ก็ข้าวเหนียว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กินเหล้าในวัด
กับหมองกับเจเลย ว่าให้ยามา
อะไรนะเป็นลาบคั่ว
เอานั่นมาก่อน
ขอบคุณไหมอันนี้นะคะน้ำเก๊กฮวยเพื่อคนสวยขององค์กรเราค่ะ สุดนะคะ น้ำเก๊กฮวย เก๊กฮวยหมักนะคะ น้ำเก๊กฮวย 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 ดิฉันไม่เอานะคะ
ผมก็ไม่เอาเหมือนกัน
โบค่ะ โอเค สุดยอดเลยค่ะ ทางไหนทางไหนป้าด โอ้มีอะไรบ้างคะท่านผู้ใหญ่เดียว อืม
มาตรงนี้ค่ะมาตรงนี้ค่ะ
เนื้อสิงโตนะคะ
เอาแกงมาบวบนะไปให้เล่าทั้งคุณนะหัวหน้าองค์กร
แกง แกงที่ว่าแม่เนื้ออะไรล่ะอันนี้เนื้อ
อันนี้เนื้อ
เนื้อวางไว้นี่
พี่พรกินไหม
ทอด
ถึงไหม
เอาทอดไข่เจียว
แจ่วพริกแจ่วพริกป่น
ไข่เจียว
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ขอบคุณค่ะแจ่วพริกป่นใส่บีบมะนาวหน่อยนึงขอแจ่วพริกป่นเพิ่ม
ขอบคุณพี่พรมาเลย
โอ้แล้วก็
ไปทางนู้นไปทางนู้น
เนี่ยในท่านนั้นนะฝั่งนู้น
มันมีแนวเปิดอยู่นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็ขอแจ่ว ชิมให้ดูหน่อย พี่สาวคนสวยนะคะพี่แจ่มนะคะ จะชิมเนื้อสิงโตให้ ว้าว สุดยอด เนื้อสิงโต อันนี้เอาด้วยไหมคะ โอ้ นี่เลย แบบน้ำขนมจีนสีสวยเข้มข้นมากค่ะ
เข้มจนมากเลย
น่ารับทานมากเลย ขอบคุณมาก ขอแจ่วพริกป่นเพิ่นไปน่ารักมาก น้ำลายแตกไหม ขอบคุณมาก น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอานี่ อันนี้หัวหน้าหุยนะคะกำลังจะรับทานขนมจีนนะคะ
ได้อยู่นะ
อันนี้ก็กินได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะกินแต่สีแดงอย่างเดียวนะคะ สีดำสีดำเขาก็กินเหมือนกัน ลองชิมตัวนี้
แม่ดอกมาเลยแม่ดอก
นี่ค่ะ
แม่ดอกฝั่งนั้นค่ะ
นี่ก็กินได้ ข้าวเหนียว ส้มตำ ใส่กินปอดนะคะ
ไม่ปอดไม่ปอดมันเป็นเนื้อชายโครง
อ๋อเนื้อชาโคค่ะ
แต่ร้อนมาก
ว่ากินเป็นแก้วเด้
เรากินแก้ว ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ลูกน้องอันนี้อะไร เขามาก้อนเขามาหุง
กะหล่ำปี
มาเซอร์เวอร์ก็กะมาสามคน
แต่ละคนอร่อยมากเลยนะคะ
โอ้ยอันนี้อร่อยอ่ะต้มอร่อยมาก ต้มอร่อยมากเลยนะ ไข่เจียวก็มีเลย
เจียวนะไปทางน้อง
ทำบุญเด้อเนี่ย
โอ้ย อาหารบนโต๊ะอุดมสมบูรณ์ อ่ะ หัวหน้าคือไม่มา
เออ รวมก็ได้
รวมกับจาน
ได้ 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 อาหารเต็มโต๊ะ อุดมสมบูรณ์
คนสว่างนะ
โอ้โห โอ้โห
ว้าว
ที่สุด
คุณนายแปมกับประมง
ประมงไหม
ใช่ เดี๋ยวนะ
บ้านไหนประมง
โอ๊ย ร้อน
คนสมพอคุณนายแปม
ประมาณ 60 เลยอะ 60 ต้นๆ เลยอะ ยังหนุ่มๆ อยู่นะ
แซ่บโด
ยาฮู
พี่อ้อย
พาพ่อมาหาหมอระวังสิ แล้วก็เอาไปน้ำหมอนะคน
พ่อเมียบอก
ส่งรถไป อันนี้แม่ก็ต้องไปกินน้ำเหรอเนาะ อันนี้เผ็ด
เนื้อ
อาหารไปให้พยาบาลพร้อมกัน
พ่อมันมาหา
ว้าว
เพราะว่ามาอยู่กับลูกฟังทางนี้หรือเปล่า
เพราะว่าเนาะ บางคนก็ไม่ได้ข่าวเป็นไง
อาจจะมาอยู่กับลูกได้ เพราะว่าอยู่
ขออนุญาตข้ามดินนะ
กับข้าวอร่อยจังเลย
อยากลองชิมอันนี้
หรือว่าเราหิว
ต้มอร่อยมากนะทุกคน
อะไรในปากเลย
อร่อย โอเค เดี๋ยวไปชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ
คุณดีเพิ่นว่า
คุณดีมากเลย
หัวหน้าอุ๋ยเด็ดมากค่ะ ดิฉันยังไม่กล้าเลย เป็นจังไหน
ว้าว
เด็ดที่สุด
อร่อยเพิ่นว่า แม่ว่า